Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสาม ตอนที่ สามสิบหก รับรางวัลภารกิจและราคาวัตถุดิบ พร้อมกับการพบพานที่ไม่คาดคิดพวกมุโคดะได้ออกไปจับปูที่อยู่ในแม่น้ำเอเลไมตามที่ได้ประกาศไว้เมื่อวาน พวกเขาใช้เวลาทั้งวันในการสำรวจแม่น้ำเอเลไมโดยการที่ซุยขยายร่างใหญ่ขึ้น แม้จะใช้เวลาไปทั้งวัน แต่ก็นับว่าคุ้มค่า เพราะว่าพวกเขาจับปูได้ถึงสามตัวเลยทีเดียวและอย่างที่คิดเอาไว้ทั้งสามตัวที่จับได้นั้นไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่ากับรถบรรทุกเหมือนกับตัวแรกที่พวกเขาจัดการไปทั้งสามตัวที่จับได้ในคราวนี้มีขนาดเล็กกว่าตัวแรกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ดูพอใจเพราะพวกเขาจับปูที่ว่าหายากนักหายากหนาได้ถึงสามตัวเลยทีเดียวมุโคดะเองก็หาปลาในแม่น้ำเอเลไมได้เพิ่มอีกเยอะแยะดังนั้นเขาเองก็พึงพอใจเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามการอยู่บนแม่น้ำทั้งวันนั้นเป็นอะไรที่เหนื่อยล้ามากๆอีกทั้งยังสงสารซุยที่ให้ทุกคนขึ้นขี่แล้วพาล่องแม่น้ำทั้งวันแต่วิธีนี้ก็นับเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วหลังจากหาปูปลาน้ำเต้าได้เป็นที่น่าพอใจแล้วพวกมุโคดะก็พากันไปกินข้าวเที่ยงซึ่งกินช้ากว่าปกติเล็กน้อยก่อนจะมุ่งหน้าไปที่กิวนักผจญภัยปอลออันที่จริงมุโคดะคิดจะทำปลาดุกทอดที่ทำจากปลาดุกในแม่น้ำเอเลไมแห่งนี้แต่ทว่าก็ได้กินข้าวหน้าเนื้อแทนเพราะว่าทุกคนร้องขอเนื้อและข้าวเคลือบด้วยซอสหวานเผ็ดที่ทำจากซอสชูโน่ซีอิ๊วสาเกมิรินน้ำตาลและกระเทียมขูดแน่นอนว่าสี่สหายจอมตะกะที่ได้ปล่อยของกันทั้งวันย่อมต้องร้องขอเติมอาหารกันมากมายเต่าเวทมนต์เองก็แสดงประสิทธิภาพของมันได้อย่างเต็มที่เอาละพักเรื่องอาหารการกินไว้ก่อนตอนนี้มุโคดะกำลังเดินทางไปที่กิวนักผจญภัยมุโคดะเดินนำหน้าด้านข้างทั้งสองของเขามีเฟลและผู้เฒ่ากรเดินเคียงข้างซุยเองก็อยู่บนหัวของเฟลส่วนโดลาจังอยู่บนหัวของผู้เฒ่ากรพวกเขากำลังเดินเหมือนขาใหญ่ในเมืองโดยชาวเมืองต้องแหวกทางให้พวกเขาอย่างหวาดกลัวผู้คนที่เห็นพวกมุโคดะต่างพากันหนีอย่างรวดเร็วมุโคดะที่คิดว่า ช่วยไม่ได้แล้วนะเขาก็ได้เจอเหตุการณ์ที่ช้ำใจอีกครั้งในตอนนั้นมีเด็กที่ชี้มาที่พวกมุโคดะแล้วพูดว่านี่คุณหมาป่านี่คุณมังกรแต่แม่ของเด็กก็ดึงเด็กกลับไปแล้วบอกว่าชูอย่ามองนะมุโคดะเองก็ไม่มีโอกาสได้อธิบายเลยเขารู้สึกว่าแม่ของเด็กกำลังสอนอะไรผิดๆให้กับเด็กคนนั้นอยู่พวกเฟลนั้นอาจจะดูน่ากลัวแต่ทั้งเฟลและผู้เฒ่ากรต่างก็เป็นชายที่มีอัธยาศัยดีและมีแต่ความอยากอาหารเพียงเท่านั้นในขณะที่คิดแบบนั้นมุโคดะก็เดินมาถึงกิลนักผจญภัยพอดีมันเป็นเนื้อจระเข้งั้นเหรอข้ากำลังตั้งหน้าตั้งตารอพอดีเลยผู้เฒ่ากรกำลังคุยกับพวกเฟลเช่นนั้นผ่านจิตสื่อสารพร้อมกับหัวเราะออกมาแต่ทว่าคนที่ไม่รู้ว่าในจิตสื่อสารพวกเขาคุยอะไรกันต่างก็เห็นแค่ว่าผู้เฒ่ากรนั้นแยกเขี้ยวออกมาอย่างน่ากลัวเท่านั้นผู้คนต่างหวาดกลัวกับรอยยิ้มของผู้เฒ่ากรมุโคดะที่เห็นแบบนั้นจึงบอกให้ผู้เฒ่ากรหยุดยิ้มใช่แล้วคืนนี้พวกเราจะกินเนื้อจระเข้กันเฟลเองก็พูดออกมาเช่นนั้นโดลาจังกล่าวตามมาว่าข้าเพิ่งจะเคยกินเนื้อจระเข้เป็นครั้งแรกข้าเลยตั้งตารอที่จะกินเลยละโดลาจังกล่าวตามมาด้วยสุยที่พูดว่าสุยเองก็อยากกินคุณจระเข้นะ สุยและโดลาจังพูดเช่นนั้นแต่การสนทนาของพวกเขาก็ยิ่งทำให้คนที่อยู่รอบๆหวาดกลัวมากขึ้นเพราะพวกเขากำลังแสยะยิ้มออกมาอย่างน่ากลัวมุโคดะจึงรีบเดินเข้าไปในกิลอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายและหลีกหนีความจริงทั้งหมดตัดภาพกลับมาภายในห้องของ guild master รางวัลสำหรับการปราบปรามปูโคลนคือสองร้อยเหรียญทองและภารกิจของ เค พี คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญทองส่วนสุดท้ายก็คือภารกิจของ Thailand Black Alligator หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญทองส่วนราคารับซื้อวัตถุดิบนั้นก็คือ guild master เริ่มกล่าวออกมาเช่นนั้นเขากำลังแจกแจงรายละเอียดในราคาของภารกิจและราคารับซื้อวัตถุดิบต่างๆให้กับมุโคดะได้รับรู้มูลค่าเงินรางวัลและราคารับซื้อวัตถุดิบรวมทั้งหมดแล้วคือหกร้อยห้าสิบเหรียญทองดูเหมือนว่าหนังของ เค พี และหนังของ Thailand Alligator จะขายออกแล้วในราคาที่ดีมากและตามปกติทางกิลก็จะขอจ่ายด้วยเหรียญทองใหญ่เช่นเคยนี่คือรางวัลทั้งหมดครับโปรดตรวจสอบด้วยนะครับคุณเออร์สันกล่าวเช่นนั้นมุโคดะจึงรับถุงกระเป๋ามาจากคุณเออร์สันข้างในนั้นมีเหรียญทองใหญ่อยู่เต็มลังดังกุ้งกิ้งมุโคดะเองก็เริ่มชินแล้วเพราะเขาได้รับแบบนี้บ่อยมากมุโคดะหยิบเหรียญทองคำใหญ่ออกมาแล้วนับตั้งแต่หนึ่งจนครบ กสิบห้า เหรียญที่จริงแล้วเหรียญทองใช้ง่ายกว่าแต่มันก็ยังดีกว่าเหรียญแพลตินัมที่มุโคดะไม่ค่อยได้ใช้มันจริงๆแล้วมุโคดะไม่สามารถพูดได้ว่าทุกวันนี้เขาไม่แปลกใจกับจำนวนเงินแค่นี้อีกต่อไปแล้วพูดแล้วก็ช่างเป็นตลกหลายเสียจริงใช่แล้วครับเหรียญทองใหญ่หกสิบห้าเหรียญครบแน่นอนครับมุโคดะกล่าวพูดจบเขาก็เก็บเหรียญทองคำใหญ่กลับเข้าไปในถุงก่อนจะใส่ไว้ใน item box จากนั้นมุโคดะก็ถามกับคุณเออสันบางอย่างในเรื่องที่เขาสงสัยเออนักผจญภัยลูกขุนนางที่ทำให้ปูโคลนบ้าคลั่งนั้นยังอยู่ในเมืองนี้หรือเปล่าครับมุโคดะกล่าวถามคุณเออสัน guild master ของเมืองลอนไคเนนนี้ออกไปเช่นนั้นมุโคดะคิดว่าดูเหมือนพวกเขาจะเป็นขุนนางนิสัยไม่ดีดังนั้นหากเขาอยู่ในเมืองนี้มุโคดะจะต้องหลีกเลี่ยงกับการเข้าไปยุ่งกับเขาเนื่องจากมุโคดะมีพวกเฟลอยู่เขาคงจะไม่เป็นอันตรายอะไรหรอกแต่ถ้าเจ้านั่นเป็นคนงี่เง่าพวกเขาเองนั่นแหละที่จะต้องเป็นอันตรายซะเองตัวอย่างก็มีให้เห็นอย่างศาสนาลูบานอฟนั่นไงล่ะในตอนที่มุโคดะคิดแบบนั้น guild master ก็บอกว่าไม่ครับเขาแค่ทิ้งปัญหาไว้แล้วก็ได้จากไปแล้ว guild master บอกเช่นนั้นพร้อมกับถอนหายใจออกมาถึงมุโคดะจะเสียดายแต่เขาก็โล่งใจเล็กน้อยที่รู้ว่าจะไม่มีใครมารบกวนตนแล้วในตอนนั้นเองที่ guild master กล่าวว่าคุณมุโคดะปูโคลนนั่นคุณเออร์สันกล่าวถามเช่นนั้นพร้อมกับจ้องมองมาที่มุโคดะดูเหมือนเขาจะค่อนข้างหมกมุ่นอยู่กับเปลือกของปูโคลนบ้าคลั่งเหมือนว่าเขายังจะอยากได้มันอยู่นะแต่มุโคดะก็ตอบไปแบบ no สน no care ว่าเออทุกคนดูจะชอบมันนะครับผมต้มกินแล้วอร่อยมากมุโคดะกล่าวเช่นนั้นตามมาด้วยเฟลที่พูดว่าอืมเจ้านั่นก็ไม่เลวมันไม่ได้มีรสชาติที่แย่เลยผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่าปูนั่นอร่อยกว่าที่ข้าคิดเอาไว้พวกเราโชคดีที่จับมันได้อีกสามตัวตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่าอร่อยมากเลยนะเจ้าปูนั่นนะซุยเองก็พูดว่าคุณปูอร่อยมากเลยหลังจากได้ยินคำพูดของมุโคดะทุกคนก็ต่างพากันบอกว่ามันอร่อยเช่นนั้นโดราจังและซุยพวกเขาพูดผ่านกระแสจิตคุณเออสันจึงไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดแต่คำพูดของเฟลและผู้เฒ่ากรก็ดังออกมาดังนั้นคุณเออสันก็ได้ยินพวกเขาอยู่ดีกินแล้วจริงเหรอและต้มมันงั้นเหรอ guild master อุทานออกมาด้วยความตกใจว่าแล้วไหล่ของเขาก็ทรุดลงอย่างหดหู่มุโคดะจึงถามว่าถ้าผมต้มมันแล้วจะเป็นอะไรเหรอครับมุโคดะกล่าวถามเช่นนั้น guild master ก็บอกว่าเปลือกของมันจะเปราะเมื่อถูกความร้อนก่อนที่จะแปรรูปเปลือกนั้นมีคุณค่ามากดังนั้นจึงไม่มีใครคิดที่จะกินมันเลยคุณเออร์สันกล่าวเช่นนั้นแต่มุโคดะกลับคิดว่าถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่มันอร่อยมากเลยนะแต่ว่าเจ้านั่นมันจะเปราะเมื่อถูกความร้อนงั้นเหรอมุโคดะได้ยินว่ามันแข็งมากแต่หลังจากต้มไป เปลือกของปูก็ถูกมุโคดะตัดออกง่ายจริงๆนั่นแหละแต่คุณเออสันครับคุณไม่ต้องหดหู่ขนาดนั้นก็ได้นะมีนักผจญภัยคนอื่นๆอีกมากมายดังนั้นเขาอาจจะเจอว่ามีคนนำมันมาขายให้กับเขาเร็วๆนี้ก็ได้ขณะที่มุโคดะกำลังคิดแบบนั้นคุณเออสันก็เงยหน้าขึ้นมาราวกับว่าเขาจำอะไรบางอย่างได้เออก่อนหน้านี้ท่านผู้เฒ่ากรบอกว่าจับได้อีกสามตัวใช่ไหมครับ guild master กล่าวถามมุโคดะก็บอกว่าฮะใช่แล้วครับพวกมุโคดะจับปูได้อีกสามตัว guild master จึงบอกว่าได้โปรดขายมันให้กับผมเถอะครับพอ guild master กล่าวเช่นนั้นมุโคดะก็เหลือบไปมองพวกเฟลและคนอื่นๆแต่เฟลก็บอกว่าข้าไม่ยอมยกมันให้กับใครทั้งนั้นตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่บอกว่าใช่แล้วข้าจับมันมาเพื่อให้ทุกคนได้กินมันเฟลและผู้เฒ่าก่อนพูดแบบนั้นไหล่ของคุณเออสันจึงทรุดลงอีกครั้งหลังจากถูกเฟลและผู้เฒ่าก่อนปฏิเสธสำหรับปูนั้นพวกมุโคดะจะกินให้หมดเลยหลังจากนั้นพวกมุโคดะก็แยกทางกับคุณเออสันซึ่งกำลังยิ้มอย่างขมขื่นและไหล่ตกมาด้วยความผิดหวังจากนั้นพวกมุโคดะก็มุ่งหน้าไปที่โกดังและรับผิวหนังของ Thailand Black Alligator บางส่วนที่ขอให้เขาเหลือไว้ให้และแล้วแผนการของวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ลงหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรให้ทำเป็นพิเศษก่อนจะออกจากกิลด์นักผจญภัยมุโคดะก็ถามกับพวกเฟลไปว่าพวกนายอยากไปดูร้านแผงลอยของเมืองนี้หรือเปล่าเฟลจึงบอกว่าข้าจะไปถ้ามีร้านไหนน่าอร่อยข้าก็จะกินด้วยผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่าอืมบางทีก็อาจจะมีเนื้อที่ดูท่าทางอร่อยโดราจังพูดว่าเป็นแบบนั้นเองงั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นข้าก็จะลองกินเหมือนกัน ตามมาด้วยซุยที่บอกว่าซุยก็จะกินเนื้อเหมือนกัน ด้วยเหตุผลบางอย่าง มุโคดะจึงรู้สึกว่าพวกเขาจะต้องเดินไปรอบๆเมืองเพื่อหาร้านแผงลอยอร่อยๆแน่นอนเลย และในตอนที่มุโคดะกำลังจะออกจากกิลด์นักผจญภัยพร้อมกับพูดเรื่องนี้กับทุกคนอยู่นั้นมุโคดะก็ได้ยินเสียงของใครบางคนเรียกขานชื่อตนออกไป คุณมุโคดะ เมื่อชื่อของมุโคดะถูกเรียกและเขามองไปในทิศทางของเสียงนั้นมุโคดะก็ได้พบเข้ากับใบหน้าที่คุ้นเคยทำไมทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่กันครับมุโคดะกล่าวถามกลับไปเช่นนั้นคนที่อยู่ต่อหน้าเขาก็คือคุณเกาดิโนผู้ดูดีเมื่อถือดาบใหญ่คุณกิเดียนผู้หล่อเหลาพอๆกับดาราฮอลลีวูดคุณซิกวาวคนแคระถือค้อนสงครามและหญิงสาวเผ่าเอลผู้มีผมและดวงตาสีเขียวเฟโอโดรานั่นเองพวกเขาคือปาร์ตี้นักผจญภัยระดับ เอ ที่มุโคดะเคยเจอในดันเจียนเอเวอริงชื่อว่าปาร์ตี้อาร์คมันเป็นการพบผ่านกันที่ไม่คาดคิดจริงๆแล้วก็จบตอนที่ สาม สิบหก ของนิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ สิบสาม หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย